สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แคทมี่ channel นะคะ สวัสดีพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องบ้านเหนือ บ้านใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคลาว ภาคใดก็แล้วแต่ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ วันนี้ว่ามีหยังหลายค่ะ แบบ คันผู้ใดได้ติดตามเฟซบุ๊กแคทมี่ ถ้าใครได้ติดตามเฟซบุ๊กแคทมี่ก็สิ ข่อยพอดีเมื่อวานนี้สิมาเว้าเรื่องวัคซีนโควิด-19 นะคะ ก็พอดีเมื่อวานนี้ไปฉีดเข็มที่ 2 ไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 มา เวลาประมาณ 5 โมงเช้า 5 โมงเช้าไปฉีดเข็มที่ 2 มากะ ฉีดแล้วแล้วกลับมาเมื่อวานนี้ กะรู้สึกว่ามันก็เป็นเมื่อยๆ เป็นปกติธรรมดาเนาะ กลับมาเมื่อวานนี้กะฮอดกินข้าวแล้ว กินก๋วยจั๊บแล้ว ซดฮ้อนๆ รู้สึกว่าวินๆ แหน่ วินๆ แหน่จักหน่อยเพลียๆ มันก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็เลยนอนจนฮอด 5 โมงแลง ก็เมื่อวานก็ไปอัดคลิปกับหลานนะคะ อัดคลิปกับอิงฟ้า ก็ไปกินชาบูกินหยัง ก็รู้สึกว่ามันบ่สำบายตัว มันเป็นสะแมะ นอน ก็ผ่านพ้นไปสำหรับคืนนั้น แล้วบัดสำหรับมื้อนี้ มันมีอาการแบบว่าเข็มที่ 2 นะคะ มื้อนี้มันมีอาการแบบ มันมีแต่นอนอย่างเดียวพี่น้อง มีแต่นอน มีแต่อยากนอน แล้วก็เป็น นี่ข่อยเว้าเป็นแบบว่า ตอนนี้ก็วิน ตอนนี้วิน แล้วก็เป็นมึนตาบ่ขึ้น แล้วก็เป็นคนถือ <laughs> คือยังคนถือของอีหยังนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่ได้มีเจตนาที่ตั้งใจจะให้พี่น้องย้านเด้อ แค่มารีวิวประสบการณ์ตรงกับเจ้าของแค่นั้น คือฉีดครบวัคซีน 2 เข็มแล้วนะคะ แคทมี่ฉีดของซีโนแวคนะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนที่ฉีดฟรีนะคะ กับหน่วยงาน พนักงานโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ อสม.
หน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัย นะคะก็สิได้รับการฉีดก่อนเนาะซึ่งแคทมี่ก็ได้ฉีดเข็มที่2นี่ ก็คือบ่ได้มาบอกให้พี่น้องย้านว่าพี่น้องหยังก็คือว่ามาแชร์ประสบการณ์กันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ตัวแคทมี่เองก็คือ วังบ่ายโมงลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำก็ล้มในห้องน้ำนี่คือ มันชา คือ เขาบอกว่าให้ฉีดข้างที่ไม่ถนัด ก็เลยฉีดข้างซ้ายไป รู้สึกว่าชา ชา ชาชาอีหลีพี่น้องชาแขนชาขาชา เครื่องซีกหน้ามาซีกซ้ายนะคะแล้วก็เป็นเออเป็นงงๆแล้ววันนี้มีภารกิจที่จะต้องไปถ่ายพอบผลิตภัณฑ์ใหม่สินค้าใหม่ กะขับรถออกไปจากบ้าน ตื่นขึ้นมานี่ล่ะแต่งหน้าแต่งตัวเฮ็ดผมก็ขับรถออกไปจากบ้าน ก็ไปบ่ไหวฮอดตลาดก็จะฮากก็วูบคารถ ก็บ่ไหวก็จะอ้วกมันเป็นผะอืดโหมันเป็นสิอ้วกมันเป็นคือคนมีลูกอีหลีพี่น้องซึ่งมันรู้สึกว่ามันจะแพ้ <laughs> มันจะแพ้แห้งกว่าเข็มแรกสินะอาจจะมีผลจากเข็มแรกมาแล้ว มันอาจจะมีผลจากเข็มแรกมาแล้วแล้วก็เข้ามาฉีดเติมอีกเนาะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะข้อยก็วูบคารถก็ไปต่อบ่ได้ฮอดตลาดก็ตีโค้งกลับมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังมื้อสรุป เพราะงานก็บ่ได้ถ่ายรีวิวหยังก็บ่ได้ถ่ายคลิปหยังก็บ่ได้ถ่ายคือไปบ่ไหวนะคะ ก็ นี่ก็คืออยู่ในห้องนอนแล้วก็เลยอยากมาอัดคลิปเว้ากับพี่น้องแชร์ประสบการณ์กันเนาะนะคะทางเมืองนอกเป็นจั่งใดทางต่างจังหวัดเป็นจั่งใดแต่ละคนภูมิคุ้มกันแต่ละคนเป็นจั่งใดมาแชร์ประสบการณ์กันแต่สำหรับแคทมี่ก็คือ มื้อนี้ก็ล้มในห้องน้ำ ก็เลยโอ้ย ก็ แขนขาซีกซ้ายนี่มันอ่อนแรงมันก็หยิบจับหยังบ่ได้มันก็เลยมึนล้มพี่น้อง ก็ได้แผลมาอีกอยู่ขาซ้ำปื้อๆนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นคือจั่งแบบ มันวินวินมันจะอ้วกมันอยากกินมื้อนี้ข้าวกินบ่ได้กินได้หน่อยนึงก็อยากกินแต่น้ำหวาน สั่งชาน้ำผึ้งมะนาวมาสั่งกินน้ำอัดลมกินน้ำหวานกระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็หิวดู มีอาการหิวบ่อยมากแต่ก็กินไม่ได้เยอะเด้ กิน 3-4 คำก็จะอ้วก แต่ว่าหิวนี่หิวดูเลยอยากนอนอยากมีตั้งแต่สะแมะนอน แล้วก็หิวน้ำแล้วก็วินแล้วก็จะอ้วกแล้วก็เป็นบ่ส่วงเป็นบ่ซื่นเป็นแบบ มีแต่อยากนอนนะพี่น้องแล้วก็ชาไปเบิด นะคะก็เป็นใจสั่นแน่ ใจสั่น เป็นเมื่อยๆไวเป็นเว้าแรงบ่ได้เป็นเมื่อยเป็นแบบ <sighs> เป็นแบบหอบเป็นแบบ เนี่ยนะแต่มันอาจจะเป็นอาการผลข้างเคียงของการฉีด เข็มที่2ใน2-3 มื้อ หลังจากฉีดเนาะอันนี้ ก็เบิ่งอาการกันต่อไปเดี๋ยวจะอัปเดต ให้ได้รู้ได้ทราบกันก็แล้วกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็โทษใครไม่ได้เหมือนที่แคทมี่บอกนะคะเพราะว่า1โควิด-19 เนี่ยโควิด-19 ในโลกนี้เพิ่งค้นพบได้ประมาณปีเศษๆ 1 ปีบ่เกิน 3 เดือน 4 เดือนนะพี่น้อง แต่ว่ากรณีการวิจัยวัคซีนแต่ละขั้นตอนของกรมอนามัยโลกนะ ก็คือ วัคซีนแต่ละตัวที่จะป้องกันเชื้อโรคหรือว่าไวรัสต่างๆ มันจะต้องวิจัยประมาณ 5 ถึง 10 ปีเป็นอย่างต่ำนะคะ 5 ถึง 10 ปีที่พี่น้องว่าวิจัยได้แล้ว เอามาฉีดเลยบ่แม่นเด้พี่น้องต้องวิจัยแล้ววิจัยซ้ำต้องทดลองแล้วทดลองอีกหนูตายไปจักว่าจักพันจักหมื่นจักล้านตัวใส่หนูทดลองนะคะ ซึ่งวัคซีนมันก็บ่ได้คือมันก็บ่ได้หาง่ายๆเนาะวัคซีนมันบ่ได้ไปเอาอยู่ในต้นกล้วย ดูดน้ำออกมาแล้วฉีดโลดมันบ่แม่นเด้พี่น้องนะคะ มันต้องวิจัยหลายอย่างบัดในกรณีที่โรคโควิด19มาแค่ปีเดียว กับคนที่เขาวิจัย มันต้องด้วยสถานการณ์ด้วยบุคคล ด้วยโรคระบาดด้วยอีหยังบีบบังคับก็แล้วแต่คนวิจัยเขาก็ต้องฟ้าววิจัย ต้องฟ้าววิจัย แล้วก็ต้องฟ้าวอีกผลิตอีก ซึ่งมันก็โทษไผบ่ได้นะคะ มันก็มีผลข้างเคียงอยู่แล้วนะคะ ผู้ที่มีโรคประจำตัวผู้ที่เคยมีประวัติการแพ้ยา ผู้ที่อายุมากกว่า 60 ปี ผู้ที่ต่ำกว่า 18 ปี ฉีดบ่ได้นะคะ แล้วก็ผู้เคยมีประวัติ การเป็นรอย การเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองตีบ เป็นโรคหัวใจนี่ฉีดไม่ได้นะคะ นี่ขนาดแค่มีว่าได้เป็นโรคหยังก็ยังแบบใจสั่นก็ยังแบบเบ้อเบอเออเอองงๆนะคะ ดีอยู่ที่แบบว่าบ่ได้ฉีดแล้วล่ะไปไลฟ์สดกับแพรวพราวเลยนะคะ อันนี้คืออยู่ในช่วงพักอยู่นะคะไลฟ์สดครั้งที่ 12 วันที่ 12 เดือนนี้นะคะก็สิมีเวลาได้พักอีกโดนเติบอยู่นะคะ พี่น้องกะ เป็นยังไงกันให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาว่าสิฉีดหรือบ่ฉีดนะคะกะรณรงค์ให้ฉีดนั่นล่ะแต่ว่ากะเบิ่งเจ้าของนำถ้ามันอันตรายกับเจ้าของก็ซ่อมเบิ่งเจ้าของนำคันตัดสินใจจั่งใดก็มันก็สุดอยู่แค่แต่เฮาบ่มีไผบังคับเนาะพี่น้องเนาะแคทมี่ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์เอาให้ฟังส่วนตัวแคทมี่ฉีดของซีโนแวคแต่ว่าไม่ว่าจะซีโนแวคหรือออสตราเซเนกาก็มันก็คงบ่ต่างกันหลายพี่น้องนะคะกะให้พิจารณาเบิ่งเอาเนาะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าวัคซีนมันก็คือเชื้อโรคแล้วก็ไปต้านเชื้อโรคนะคะ แม้ว่าจะฉีดวัคซีนโควิด-19 ไปแล้ว แต่ว่ามันก็บ่ได้ป้องกันได้ 100% ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ติดเลย ดิฉันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่ติดเลย แต่ว่ามันก็อาจสิสมมติมีเปอร์เซ็นต์อะสมมติแค่มีไปรับคนไข้ที่มีโอกาสติด 100%ฉีดแล้วอาจสิเหลืออยู่ 50 50 หรือ 40%ที่จะติดจังซี่นะ แล้วก็สมมติคันติดมาแล้ว มันอาจจะจาก 100%เหลืออยู่ประมาณ 30-40% ความรุนแรงของโรคมันก็จะลดลงนะคะ ซึ่งตอนนี้เฮาก็ ก็พิจารณากันเอาเองนะคะ อยากมาแชร์ประสบการณ์อยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเป็นห่วงพี่น้องสู่ผู้สู่คน ซึ่งแคทมี่เป็นคนเดียวนะคะ ในวงแสงทองฟินแลนด์ที่ฉีดวัคซีนแล้ว คุณแพ้วคุณบิ๊กหรือว่าน้องๆทุกคนบ่ทันได้ฉีดนะคะ ซึ่งแคทมี่เป็นคนเดียวอยู่ในวงที่ฉีดแล้วเรียบร้อยนะคะก็มารีวิวประสบการณ์วันนี้ เมื่อวานนี้ฉีดประมาณ5 โมงเช้ามื้อนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มนะคะก็มีอาการทรงลงเสียงเลงสิแล้วพี่น้องเบิดมือมื้อนี้มีไข้ต่ำๆอ่อนเพลีย ปวดตามเนื้อตัวแต่ว่าแค่มีบ่กล้ากินยา เพราะว่าถ้าว่าจำเป็นไม่ควรกินยา พวกพาราพวกแก้อักเสบนะคะ พี่น้องคือบ่ควรจะกินเลยว่าหั่นเถาะเดี๋ยวมันสิไปตีกันนะคะ มันจะมีผลข้างเคียงนะคะกะพอทนได้ก็ทนเอาก่อนเด้อคันผู้ใดมีอาการคือกันนำแคทมี่แต่ว่าสำหรับข้อยนอนดมยานอนมันแบบมันลอยมันลอยอีหลีพี่น้องมันลอยคือจั่งไปเฮ็ดเวียกมาหนักๆแล้วก็เป็นสะลึมสะลือแบบปวดหัวเป็นเว้าบ่รู้เรื่องเป็นอยากกินส้มมื้อนี้ก็ไปแวะเซเว่นซื้อบักม่วงน้ำปลาหวานมาสองกระปุกสองเซตอันที่เขาขายสำเร็จน่ะนะมะม่วงสดน้ำปลาหวานน่ะก็กินผู้เดียว ก็กินจับๆๆๆกินขนมอีก มีวิตามินซีเอาวิตามินซีกินอยู่ในห้องตลอดเวลาหิวน้ำกระหายน้ำตลอดเวลานะคะ กินวิตามินซีก็ดีนะคะ ช่วยดับกระหายคลายร้อนแล้วก็ช่วยป้องกันไวรัสโควิด เพิ่มภูมิต้านทานได้อีก ตัวหนึ่งก็คือวิซีนะคะ อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เขาเด้คุณจะกินยี่ห้อไหนก็ได้เมนูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะก็กินยี่ห้อใดก็ได้พี่น้องจะกินดีท็อกแพ้วๆก็ได้มีวิตามินซีคือกันนะคะก็กินนี่แหละขนมก๊อกๆแก๊กๆไปนะคะ กินคอนเฟกคอนหยังเอามาไว้ในห้องก็ยำก๊อกๆแก๊กๆเพราะว่ามันหิวดู มันหิวบ่อยจริงๆ มันทรมานอีหลีพี่น้อง คือจะเฮ็ดหยังบ่ได้เลยสมองเฮานี่ก็เป็นเฮ็ดหยังบ่ได้ก็สิคิดหยังแหน่ก็ปวดหัวจะอ้วกเบิ่งโทรศัพท์หลายก็ปวดหัวก็สิเป็นหากๆเป็นอ้วกๆเป็นคือแพ้ท้องนี่แต่ว่าก็มันบ่แม่นเนาะนะคะก็อยากมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังคือแบบจักหน่อยก็แซะแมะแบบรำคาญเจ้าของแรงจักหน่อยก็เป็นลมจักหน่อยก็วินจักหน่อยก็นั่นนั่นนี่แบบต่อตัวเจ้าของมันรำคาญเจ้าของพี่น้อง แต่ว่ามันก็แล้วแต่ภูมิต้านทานของแต่ละคนนะคะจั่งใดก็สิพยายามพักผ่อนหลายๆเดี๋ยวอาการพรุ่งนี้วันที่2หลังจากฉีดเข็มที่2เดี๋ยวเคมีสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ ตอนนี้เนี่ยหน้าเอิกแห้ง <sighs> ลอยเบิดพี่น้องเอ้ยนะคะ เป็นห่วงเบิดสุผู้สุคนนะคะสิฉีดหรือบ่ฉีดนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีผลข้างเคียงเบิดซุอย่างนะคะบ่ว่าเราสิกินยาเราสิเป็นโรคหยังก็ช่างเราสิกินยาสิฉีดวัคซีนฉีดยาหยังก็ช่างมันก็มีผลข้างเคียงเบิด เป็นห่วงพี่น้องสุผู้สุคนนะคะสำหรับคลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์เอาไว้ส่ำนี้ผู้ใดเคยฉีดแล้ว มีผลข้างเคียงแบบใดนะคะ พิมพ์ลงข้างล่างมาแชร์ประสบการณ์กันด้วยนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะยังไงก็รักแฟนคลับรัก FC ทุกคนนะคะสำหรับนี้วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ ยังบอกว่ามีสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ